สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกระบี่จำกัด เปิดอาคารสำนักงานแห่งใหม่ มูลค่า 50 ล้านบาท รองรับการให้บริการสมาชิกอย่างมีประสิทธิภาพ วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา ที่อาคารสำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกระบี่จำกัด แห่งใหม่ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ นายนันท์ สังชุม ศึกษาธิการจังหวัดกระบี่ ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิดอาคารสำนักงานแห่งใหม่ ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกระบี่จำกัด โดยมีคณะกรรมการดำเนินงานสหกรณ์ สมาชิกสหกรณ์ ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา แขกผู้มีเกียรติจากสหกรณ์ต่างๆ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมกว่า 500 คน โดยนายมิตร คำเลี้ยง ประธานคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกระบี่จำกัด กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ซึ่งการก่อสร้างอาคารสำนักงานแห่งใหม่นี้ เป็นไปตามมติที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2565 ที่ได้อนุมัติให้ดำเนินการก่อสร้างอาคารสำนักงานแห่งใหม่ เป็นเงินทั้งสิ้น 50 ล้านบาท ใช้งบจากเงินทุนสะสมเพื่อขยายกิจการในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก 2 ชั้น ชั้นที่ 1 เป็นพื้นที่ให้บริการสมาชิกและสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกระบี่จำกัด ชั้นที่ 2 เป็นห้องประชุมใหญ่ขนาด 90 ที่นั่ง ห้องประชุมขนาด 22 ที่นั่ง ห้องประชุมเล็ก ห้องนิรภัย ห้องงานกฎหมาย ห้องผู้จัดการ และห้องประธานกรรมการ ทำสัญญาจ้างเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 กำหนดแล้วเสร็จภายใน 360 วัน และขยายระยะเวลาก่อสร้างเพิ่มอีก 70 วัน สิ้นสุดสัญญาในวันที่ 19 กันยายน 2568 อาคารสำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกระบี่แห่งใหม่นี้ จึงถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการพัฒนาสหกรณ์ให้มีความมั่นคง ทันสมัย และพร้อมรองรับการให้บริการสมาชิกกว่า 7,000 คนอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับพันธกิจของสหกรณ์ในการเป็นแหล่งเงินทุนที่มั่นคง และเป็นศูนย์กลางการดูแลผลประโยชน์ของสมาชิกอย่างยั่งยืน